วันนี้อยู่กับผมคิมบางกอกน้อยนะครับ พอดีว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเช่าพระกันนะครับ ที่ทางบ้านเนี่ยเขาส่งพระมานะครับ แต่ว่าเขาว่าอยู่กำแพงเพชรนะครับ ส่งมาทางเพจเรานะครับ แล้วก็เบื้องต้นดูว่ามีโอกาสแท้นะครับ ผมก็เลยนัดกับพี่เขานะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือว่าให้เขาอ่ะ มาเจอกันที่อยุธยานะครับ ก็ให้ค่ารถพี่เขานะครับ ก็คือจะซื้อหรือไม่ได้ซื้อ แต่ว่าก็ก็ต้องให้ค่ารถพี่เขาเพราะว่าผมขับไปไม่ไหวนะครับ มันไกลนะครับ ก็เลยให้พี่เขามานะครับ ตอนนี้เบื้องต้นนัดกันที่อยุธยานะครับ ผมก็กำลังเดินทางไป เพราะว่าพี่เขาใกล้จะถึงแล้วเขาโทรมาบอกใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้เช่าหรือเปล่านะครับ พระจะแท้หรือเปล่า แล้วก็จะได้เช่าอะไรมั่งนะครับ จบราคาเท่าไหร่ไปดูกันครับไป ตอนนี้เราเหลืออีกเจ็ดนาทีจะถึงที่เขานะครับ ที่นัดกันไว้ ตรงช่วง อยุธยา ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะได้พระหรือเปล่าจะแท้หรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมโทรหาพี่เขาขออนุญาตเขาถ่ายคลิปก่อนดีกว่า ต้องบอกเขาก่อน พี่ครับ อีกห้านาทีถึงนะครับพี่
เออในปั๊มไม่ใช่
ในปั๊มใช่ไหม โอเคโอเค พี่ครับผมรบกวนนิดนึง ผมจะขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมพี่
อะไรครับ
ผมจะขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมแต่ถ่ายไม่เห็นพี่นะ เอาเอาไม่เห็นพี่ แค่ถ่ายบรรยากาศเฉยๆโอเค
ได้ครับได้ถ้าถ่ายคลิปไม่เห็นผมได้
ได้ได้ขอบคุณมากนะครับ ผมห้านาทีถึงพี่ห้านาทีถึง ครับสวัสดีครับ โอเค พี่เขาอนุญาตนะครับ อีกห้านาทีเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปไป
ดูดิ ยิ้มเลย ดู
อืม องค์เนี้ยไม่แท้พี่ องค์ที่เล่นน่ะ นอกนั้นน่ะอื่นๆมันก็แท้แต่ว่ามันย่อยไม่ไม่แท้ พี่เดี๋ยวผมให้ค่าน้ำมันแล้วกัน อันนี้ไม่แท้ อืม เนาะหมดแล้วเหรอ
ไม่เลย
อยากให้แท้เหมือนกันแหละ พี่จะได้ได้ตังค์พอพี่ได้ตังค์ผมก็ได้ตังค์อะเนี่ย แต่มันไม่แท้อ่ะอืม ไม่แท้ สรุปก็ไม่ได้เช่านะครับ เพราะว่าพระที่เอามาไม่แท้นะครับ จากรูปก็ดูดีเลย แต่ว่ามาดูองค์จริงไม่แท้นะครับ ก็เลยไม่ได้เช่าพี่เข้าไป ก็ให้ค่าน้ำมันพี่เข้าไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเขามาไกลนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีพระอยากจะแบ่งปันนะครับ ส่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอส ไอ เค ไอ เอ็ม หนึ่งหกแปด นะครับ หรือว่าจะส่งมาทาง Inbox Page นะครับ เพจบางกอกน้อย FC นะครับ ยินดีรับเช่าครับ ขอบคุณครับ